ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ หกสิบสอง และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการท้าทาย การยอมรับการท้าทายคือทางลัดให้ชีวิตเจริญเติบโต ความยั่งยืนของชีวิตต้องรับการท้าทาย พรสวรรค์และภารกิจแห่งชีวิตของแต่ละคนล้วนแตกต่างกัน ดังนั้นแต่ละคนจึงมีการท้าทายที่ไม่เหมือนกัน บางคนมีการท้าทายในด้านความมั่งคั่งและการงาน บางคนมีการท้าทายด้านชีวิตแต่งงานและครอบครัว และบางคนมีการท้าทายด้านสุขภาพและอายุขัย บรรดาการท้าทายล้วนออกแบบมาเพื่อเราโดยเฉพาะ บทบาทเพียงหนึ่งเดียวของมันคือสร้างความยิ่งใหญ่ให้ชีวิตจนสำเร็จ ชีวิตต้องการการท้าทาย เมื่อผ่านการต่อสู้และทดสอบอย่างโชกโชนแล้ว เหล็กธรรมดาจึงกลายเป็นเหล็กกล้าได้ การท้าทายคือสถาบันการศึกษาสูงสุดของชีวิตคนเรา ทุกครั้งที่การท้าทายมาถึง สามารถขยายจิตของเราให้กว้าง ทั้งยังยกระดับพลังได้อีกด้วย จากการแก้ไขปัญหา สนามแม่เหล็กของการวางเฉย มั่นคงและสงบนิ่งได้เริ่มรวมตัวกันขึ้นในใจ การยอมรับการท้าทายคือทางลัดให้ชีวิตเจริญเติบโต การต้อนรับการท้าทายต้องเตรียมพร้อมให้ดี พลังของมนุษย์ถูกจำกัดด้วยสภาวะจิต มีเพียงการยกระดับสภาวะจิต พลังจึงแข็งแกร่งขึ้นได้ ดังนั้นเราต้องฝึกฝนทักษะหกประการนี้ให้ดี เพื่อยกระดับหกสภาวะจิตอันยิ่งใหญ่ดังนี้ ประการที่หนึ่ง สภาวะจิตแห่งการแปรเปลี่ยนพลังชีวิต การอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือการอ่านจนเข้าใจตนเอง เป็นตัวตนที่มีเต๋า กลายเป็นการสร้างสรรค์และความรักอันไร้ขีดจำกัด ประการที่สอง สภาวะจิตแห่งการหวนสู่ความเป็นหนึ่ง เต้นรำ รำมวย ออกกายบริหาร บำรุงสุขภาพตามหลักคัมภีร์เต้าเต๋อจิง เป็นตัวตนที่กายใจรวมเป็นหนึ่ง กลายเป็นการดำรงอยู่ของจิตสำนึกแห่งธรรมปิติ ชีวิตได้นำพาหมอเทวดามาเอง มีชื่อว่า พลังแห่งการเยียวยาด้วยตนเอง มีเพียงธรรมปิติเท่านั้นที่กระตุ้นให้มีชีวิตชีวาได้ ประการที่สาม สภาวะจิตแห่งการรวมเทพ ใช้คติธรรมเคียงคู่ไปกับชีวิต ปลูกป่าแห่งคุณงามความดีให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข จักรวาลเป็นรูปกลมๆ ชีวิตก็เป็นรูปกลมๆ ทุกสิ่งที่เราทุ่มเทไป เราต้องเก็บเกี่ยวเอง ประการที่สี่ สภาวะจิตแห่งอูเหวย เผชิญหน้ากับทุกเวลานาทีด้วยจิตสงบนิ่ง แปรเปลี่ยนความขุ่นมัวเป็นความใสสะอาด ความสงบนิ่งไม่ได้หมายความว่าร่างกายไม่ขยับเขยื้อน แต่หมายถึงจิตภายในรักษาความสงบนิ่งไว้ สติปัญญาที่แท้จริงเกิดขึ้นท่ามกลางความว่างเปล่า การเยียวยารักษาได้ผลแท้จริง คือการปลดเครื่องพันธนาการของจิตภายใน ประการที่ห้า สภาวะจิตแห่งการไม่ดับสูญ แปรเปลี่ยนการขับร้องสดุดี และคัดลอกคัมภีร์ให้เป็นการดำเนินชีวิต ให้ชีวิตมีความสงบ สุขสันต์และราบรื่น จิตใจคนเราจะสั่นสะเทือนในความถี่เดียวกับงานที่ทำ มีความวิริยะก้าวหน้า และยืนหยัดย่อมได้รับการเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ ประการที่หก สภาวะจิตแห่งการบรรลุธรรม อาศัยการเขียนจดหมายเดือนละฉบับมาสัมผัสกับโลกทางจิตวิญญาณ ปฏิบัติเต๋าซ้ำแล้วซ้ำเล่า สื่อเชื่อมกับพลังงานของสนามแม่เหล็กฟ้าดิน เมื่อพลังงานสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มเข้าใจทุกคน ความรักที่แท้จริงคือการยินยอม ยอมรับ ปฏิบัติดีต่อผู้อื่น และซื่อสัตย์จริงใจ ความรักคือยาที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งสามารถให้เราประสบความสำเร็จในการสร้างกุศลจิต จิตแห่งอริยบุคคล และจิตแห่งเต๋าที่ยิ่งใหญ่ได้ มิตรสหายที่รักทั้งหลาย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวล้วนเป็นกระจกที่ช่วยให้เรามองเห็นตัวเองได้ชัดเจนขึ้น การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิงทำเพียงเรื่องเดียว คือการหวนคืนสู่จิตเดิมแท้ ทำจิตให้สงบ โลกจึงสงบด้วย โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง